ไปออกใหม่คันนี้ราคาเกือบล้านกันเลย วันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ หกแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ กับคันนี้เป็น Mitsubishi Xpander Cross นะคะลูกค้ารถปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น เท่านั้นเองนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้อมจะพามาชมรีวิวนะครับรายละเอียดคลิปนี้แบบละเอียดกันเลยนะครับว่าได้อะไรกันบ้างนะครับโอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนตัวกระจังด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ตัวกระจังด้านหน้านะครับ คันนี้จะได้เป็นกระจังสีดำแบบนี้เลย ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวนะครับลูกค้า มาพร้อมกับตัวโลโก้ Mitsubishi สีเทาโครเมียมแบบนี้เลย แล้วก็เป็นในส่วนตัวโลโก้ Xpander Cross นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเป็นในส่วนตัวไฟด้านหน้ากันบ้างนะครับ ตัวไฟจะได้เป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี มาพร้อมกับ Daytime Running Light เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็มีในส่วนตัวไฟตัดหมอกมาให้เป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหน้าสวยๆกันแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนตัวล้อแม็กกันบ้างนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กสี ทูโทนนะครับ ได้เป็นสีเทาโครเมียม ตัดกับตัวสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวยางนะครับได้เป็นของดันลอปเลยนะครับ แล้วก็คันนี้มีซุ้มล้อมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะครับ เป็นโทนสีขาวแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนตัว อ่า กันสาดนะครับ มีมาให้ทั้งสี่บานเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวอมพาชมด้านหลังกันบ้างนะครับ ว่าด้านหลังได้อะไรกันบ้างนะครับ นี่เลยนะครับ ตัวด้านหลังนะครับ ก็จะมีในส่วนตัวที่ปัดน้ำฝนนะครับ มีมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวอมเปิดนะครับ ด้านหลังให้ดูนะครับว่า ที่เก็บสัมภาระนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ พื้นที่นะครับ กว้างขวางแค่ไหนเนาะนะครับ ตรงนี้ก็จะจุของได้ประมาณหนึ่งนะครับลูกค้า นะครับ ถ้าสมมติว่าเอาเบาะนะครับขึ้นก็จะจุของได้ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าแบบว่าอยากจุของได้มากยิ่งขึ้นก็สามารถพับเบาะนะครับ เก็บเข้าไปได้นะครับ ตัวสองเบาะนี้นะนะครับ เพราะอ่าอย่างที่บอกนะครับ คันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ รถครอบครัวนะครับ สามารถนั่งได้ประมาณเจ็ดท่านกันเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นในส่วนตัวด้านหลังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาชมด้านในตัวรถกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูโซนด้านหน้ากันก่อน ว่า ด้านในนะครับจะได้อะไรกันบ้าง นี่เลย เดี๋ยวมาเริ่มกันในส่วนตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะนะครับคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะครับ ตะเข็บด้ายเป็นตะเข็บด้ายสีเทานะครับ คอนโซลด้านหน้าครับลูกค้านะครับ จะเป็นโทนสีดำ นะครับ คอนโซลด้านหน้าตัวรถจะเป็นสีดำแบบนี้เลย แล้วก็มาดู ด้านบนกันก่อนกันแล้วกันนะครับลูกค้า ตัวด้านบนนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวที่บังแดดนะครับ มาพร้อมกับกระจกนะครับ มาให้ทั้งสองข้างเลย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งข้างคนขับแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับ แบบนี้ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวไฟนะครับแล้วก็เป็นกระจกมองหลังนะครับตรงนี้สามารถปรับได้ตามระดับสายตาของผู้ขับกันเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันในส่วนตัวระบบแอร์กันบ้างนะครับตัวระบบแอร์นะครับคันนี้จะได้เป็นระบบอัตโนมัตินะครับลูกค้านะครับควบคุมด้วยโดยระบบอัตโนมัตินะครับ ตัวปุ่มแอร์นะครับลูกค้าก็สามารถปรับได้นะครับ ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว หน้าจอแสดงผลนะครับเป็นแบบทัชสกรีนเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีในส่วนของตัวฟังก์ชันต่างๆนะครับเป็นระบบสัมผัสนะครับลูกค้านี่เลยไม่ว่าจะเป็นปุ่มเปิดปุ่มปิดนะครับปุ่มโฮมนะครับ ปุ่มย้อนกลับนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆมีมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ สามารถฟังวิทยุฟังเพลงเชื่อมบลูทูธนะครับต่างๆได้เลยสามารถเชื่อมได้ทั้งระบบ Android นะครับหรือจะเป็นในส่วนตัว iOS นะครับหรือว่า Apple CarPlay ก็แล้วกันนะครับแบบนี้สามารถเชื่อมได้เลยนะครับหรือจะเปิดในส่วนตัว Google Map นะครับเพื่อดูนะครับเส้นทางก็สามารถเชื่อมได้เปิดได้เลยนะครับ นะครับโอเคนะครับมาดูในส่วนตัวฟังก์ชันด้านล่างกันบ้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวฟังก์ชันแอร์นะครับที่อมแจ้งให้เมื่อสักครู่นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดต่างๆลูกค้าหรือจะเป็นในส่วนตัวการเพิ่มการลดนะครับปรับระดับแอร์นะครับตรงนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนตัวสายชาร์จนะครับลูกค้านะครับสามารถ เชื่อมสายชาร์จได้เลย นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นในส่วนตัวเกียร์นะครับคันนี้จะได้เป็นในส่วนตัวเกียร์อัตโนมัติเกียร์ออโต้นะครับลูกค้าแบบนี้เลยแล้วก็ในส่วนตัวระบบเบรกมือนะครับเป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวที่วางแก้วนะครับสามารถวางแก้ววางขวดน้ำได้ถึงสองจุดกันเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับลูกค้าสามารถบรรจุของได้นะนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เลย สามารถเก็บสัมภาระได้ จำนวนหนึ่งเลยนะครับ พื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างนิดหนึ่งนะครับ สามารถบรรจุของได้แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่เก็บเอกสารเกี่ยวกับรถนะครับลูกค้าสามารถเก็บเอกสารเกี่ยวกับรถยนต์ได้เลยนะครับ มาดูในส่วนตัวพวงมาลัยกันบ้างนะครับลูกค้าตัวพวงมาลัยนะครับจะได้เป็นพวงมาลัยแบบหนังสีดำแบบนี้เลยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับลูกค้าฟังก์ชันต่างๆมีมาให้ครบครันเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัว เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆนะครับเกี่ยวกับการโทรเข้าโทรออกมีหมดเลยละครับสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัว ตรงกลางนะครับก็จะมีในส่วนตัวโลโก้ Mitsubishi สีเทาโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับปุ่มด้านข้างนะครับสามารถนะครับปรับในส่วนตัวที่ปัดน้ำฝนได้นะครับตามสถานการณ์เลยไม่ว่าจะเป็นฝนตกหนักฝนตกเบาลูกค้าก็สามารถปรับได้นะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวปุ่มปรับไฟนะครับระดับไฟไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวนะครับลูกค้าสามารถปรับได้ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีหน้าจอแสดงผลมาให้ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนตัวความเร็วนะครับแล้วก็ในส่วนตัวเลขไมล์นะครับแล้วก็เป็นในส่วนตัวระดับน้ำมันนะครับสามารถดูได้ที่ด้านหน้านะครับด้านหลังพวงมาลัยนั่นเองนะครับฝั่งด้านขวามือนะครับก็จะเป็นในส่วนตัวปุ่ม Push Start นะครับต่างๆตรงนี้สามารถปรับในส่วนตัวกระจกมองข้างได้ลูกค้าสามารถปรับได้เลยนะครับตรงนี้ด้านข้างนะครับมีในส่วนตัวฟังก์ชันนะครับ ล็อกปลดล็อกนะครับประตูแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวปุ่มควบคุมนะครับกระจกทั้งสี่บานเลยถ้าเป็นฝั่งคนขับก็จะสามารถควบคุมได้ทั้งสี่บานเลยนะครับถ้าไม่ใช่ฝั่งคนขับก็จะสามารถปรับได้แค่ฝั่งของตัวเองนะครับเดี๋ยวพาชมนะครับด้านหลังนะครับ ตัวเบาะด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังก็ยังจะเป็นในส่วนตัวเบาะหนังสีดำนะครับเช่นเดียวกันเป็นเบาะหนังทั่วทั้งคันเลยนะครับลูกค้านะครับอย่างที่บอกนะครับคันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับตรงโซนกลางนะครับสามารถนั่งได้ สองถึงสาม คนแล้วก็ด้านหลังนั่งได้อีกประมาณสองคนนะครับรวมกับคนขับและข้างคนขับก็จะเป็นประมาณเจ็ดท่านนะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะครับลูกค้าท่านไหนที่มีครอบครัวประมาณ หกถึงเจ็ด คนก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับลูกค้าเพราะว่าความ ด้านหลังนะครับมีแอร์มาให้นะครับฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะครับสามารถโทรมาเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง หรือแอดบ้านเขียวมาได้ที่ แอท ห้า ห้า บี นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับอยากให้โอมพาไปรีวิวคันไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์แจ้งไว้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโอห์มสามเหลี่ยมออโต้ด้วยนะครับบ๊ายบาย